เคยคิดไหมครับ ถ้าความจนมันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณถูกเลือกให้กลายเป็นตัวหมากของเกมโหด แล้วถ้ามีคนบอกกันว่า แค่เล่นเกมเด็กๆ ก็อาจได้เงิน100 ล้าน คุณจะเล่นไหม เอาจริง ๆ นะครับ ตอนผมดู Squid Game ครั้งแรก ผมนี่แบบ เฮ้ย มันจะเวอร์ไปไหมวะ แต่พอคิดดีๆ เออ มันก็ไม่ไกลจากโลกจริงเลยนะ เกมนี้มันไม่ใช่แค่ซีรีส์ระทึกขวัญ แต่เป็นภาพสะท้อนสังคมที่บีบคนให้ต้องเล่นเกมตายเพื่อเอาตัวรอด ใครจน ใครหมดหนทาง ถูกคัดมาให้เข้าเกมนี้ แล้วผู้จัดล่ะเขาทำไปทำไม คำตอบก็คือเงินครับ เกมที่เห็นโหดๆเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นโชว์สำหรับมหาเศรษฐีระดับโลก เขาจ่ายเงินเพื่อดูคนดิ้นรนฆ่ากันตายกันจริง ๆ บนจอสดๆ แบบไม่มีstand-in มันคือการพนันในระดับที่ไม่มีคาสิโนไหนกล้าทำ เรื่องเนี่ยมันเริ่มจากองค์กรลับครับ ที่คัดเลือกคนที่กำลังหนีหนี้ไม่มีทางไป คนเหล่านี้ถูกชวนให้มาเล่นเกมเด็กๆ อย่างวิ่งไล่จับ แต่ถ้าแพ้ก็คือตายครับ ไม่ใช่เกมธรรมดาแน่นอน อ่ะ แล้วมันได้เงินจากไหน ก็พวก VIP ที่มาดูเกมนี่แหละครับ คนกลุ่มเนี้ยจ่ายเงินหลักพันล้านวอน เพื่อดูคนฆ่ากันสดๆ แถมยังวางเดิมพันเหมือนแข่งม้า ว่าใครจะรอด ใครจะตาย ใครจะหักหลังเพื่อน คล้ายๆ ทฤษฎี Survival of the Fittest ของชาลส์ดาร์วินเลยครับ คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวเก่งที่สุด ซึ่งใน Squid Game มันไม่ใช่แค่ปรับตัว แต่มันต้องเลือกระหว่างความดีกับชีวิตตัวเอง นึกถึงตอนที่เพื่อนต้องเลือกฆ่าเพื่อนเพื่อเข้ารอบดิครับ โหดสุดๆ ถ้ามองแบบนักธุรกิจ เกมนี้คือ Product ที่เอาชีวิตคนจนมาแลกเงินจากคนรวย ต้นทุนคือชีวิต กำไรคือความบันเทิง และมันทำให้ผมนึกถึงคำพูดหนึ่ง ในโลกที่ความจนเป็นบาป ความตายกลายเป็นโชว์ และคุณสังเกตไหมครับทำไม VIP ส่วนใหญ่ถึงเป็นชาวต่างชาติ บางทฤษฎีก็ว่ามันคือการเสียดสีชนชั้นนำโลกที่มีอำนาจพอที่จะเปลี่ยนโลก แต่เลือกที่จะใช้เงินดูคนตายแทน แล้วอีกจุดที่น่าสนใจคือ หัวหน้าทีมผู้คุมเกม จริง ๆ แล้วคือคนที่เคยชนะเกมเมื่อหลายปีก่อน แสดงให้เห็นว่าแม้จะชนะ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะพ้น บางคนเลือกที่จะอยู่ต่อ เพราะเงินเยอะกว่าการกลับไปลำบาก มันคือการหมุนเวียนของระบบ ระบบที่กินคน เอาจริง ๆ นะครับ ถ้าคุณคิดว่า Squid Game มันเป็นแค่ซีรีส์ ผมว่าเรากำลังหลับตาไม่มองโลก เพราะในโลกจริงก็มีคนที่ต้องเล่นเกมชีวิตทุกวัน บางคนต้องตื่นเช้าไปทำงานหนักสุดๆ เพื่อเงินไม่ถึง 300 บาทต่อวัน บางคนต้องกู้หนี้เพื่อรักษาชีวิตตัวเอง แล้วเราจะบอกว่ามันแค่เรื่องแต่งจริงหรอครับ Squid Game ไม่ได้สะท้อนแค่เกาหลี แต่มันสะท้อนโลกที่เห็นความจนเป็นแค่ตัวประกอบ และความรวยเป็นผู้ควบคุมเกม สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากชวนให้เรามองตัวเองว่าเราอยู่ตรงไหนในเกม เราเป็นผู้เล่น หรือเป็นคนดู และถ้าเราไม่อยากอยู่ในเกมนี้ เราจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วมากระตุกต่อมความคิดกันได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ